สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก๊อฟนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่บึงคอสโมนะครับก็จะมาทำกิจกรรม Learn and Play นะครับซึ่งมีลูกค้านะครับสนใจที่อยากจะมาเรียนรู้ในการขับเจ็ตสกีนะครับแล้วก็ในการเรียนรู้ของเราเนี่ยก็จะมีการเล่นด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะพามาชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบึงคอสโมนะครับแล้วก็จะเป็นเจ็ตสกีนะครับที่เราได้เตรียมมาให้กับลูกค้านะครับที่จะมาทำกิจกรรมกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลงน้ำนะครับใส่เสื้อชูชีพนะครับเพื่อความปลอดภัยทุกครั้งนะครับ การใส่เสื้อชูชีพก็ใส่ให้กระชับนะครับจะได้ มีความคล่องตัวในการลงเล่นนะครับ นี่ครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะขับเจ็ตสกีไม่เป็นนะครับเรามีการ train ให้ก่อนนะครับก่อนที่จะขับจริงนะครับ เพราะว่านี้จะเป็นกิจกรรม Learn and Play นะครับเรียนรู้แล้วก็เล่นไปด้วยนะครับกุญแจนะครับแบบ safety ถ้าเกิดว่าตัวตกน้ำก็เครื่องก็จะดับก็สอนโดยน้องหมิวนะครับแนะนำการใช้งานนะครับให้กับคุณพ่อลูกค้านะครับ ครับ นี่ครับขับเจ็ตสกีนะครับไม่จำกัดอายุนะครับ นี่นะครับระหว่างนี้นะครับเราก็ได้ทำการย่างบาร์บีคิวให้กับลูกค้านะครับที่มา ร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้ทีมงานเรานะครับมือย่างบาร์บีคิว สุดยอดเลยครับเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วนะครับก็จะได้รับบริการแบบนี้นะครับผม เรียนเชิญมาเลยนะครับ คุณพ่ออายุ 72 นะครับผมจะลงสปาร์คนะครับ
73แล้วสุดยอดโอเคย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห ลองดูนะครับลองดูนะครับ อ๋อ ลองดูนะครับ
อันนี้คือสตาร์ท ลงเดี๋ยวจะขับในน้ำก่อนแล้วค่อยสตาร์ท
<laughs> เห็นไหมครับวัยรุ่นนะครับดูไว้นะครับวัยรุ่น <chuckles>
ย้อนวัยอีกครั้งค่ะ
อา
โอ้กดปุ่มสีแดง แรงๆค่อยๆนะคะไม่ต้องบิดแรง
กดค้างครับ โอ้ยไปแล้ว
ขี่ตรงกลางๆ
นี่นะครับน้องลงด้วยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวปลดเชือกให้ก่อนนะครับ ไปนะครับ ครับเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับ เล่นได้นะครับครอบครัวนี้ก็ อายุสูงสุด 72 นะครับ แล้วก็น้องอายุ 4 ขวบนะครับ ก็เล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ ไปแล้ว น้องคนเล็กนี่อายุเท่าไหร่นะครับ
2 ขวบ
2 ขวบ <laughs>
ค่ะ
แม่มากุญแจมา
ไม่กลัวเลย
เดี๋ยวตอนเย็นนี่มันจะมีคนมาเล่น
วันนี้ไม่น่ามีนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับอยู่กันจุๆเลยนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึง5 โมงครึ่งนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศวิวสวยๆ แล้วก็กิจกรรมชิคๆคูลๆนะครับ ภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ
แอปต้องขยายให้โดป่ะ
คุณพ่อยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ ครับครับคุณพ่อเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ
<laughs>
สนุก ไม่เคย
ไม่เคยมา
อยู่ริมแม่น้ำแต่ไม่ได้เคยมาเล่นอย่างนี้
ครับผม อ๋อไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อคุณแม่ครับคุณแม่
ค่ะครั้งที่สองอะค่ะลูกชายพามา
ครั้งที่สอง อ๋อครับผม
แต่ครั้งแรกไม่ได้นั่งโซฟาขับแต่เจ็ตสกี
<chuckles> รอบนี้นั่งโซฟาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะ
ครับ
เที่ยวหลังยังแรงน้อยไปหน่อย
อ๋อมีบอกแรงน้อยได้ครับ
เที่ยวแรกอะแรง เที่ยวแรกแรงเที่ยวหลัง
ไปโดนซิ่งมาแล้วแต่อยากแรงๆแล้ว
ได้ครับ
คุณพ่อน้องชอบ ต้องโดน <chuckles> โดนแล้วเนาะโอ้โหแบบไม่งอแงเลยนะคะ
ผมมานี่ไม่โดน
เออ
พาเด็กมานี่โดน
น้องไม่งอแงเลยใช่ไหมครับ ชอบไหม
สนุกไหมครับ ชอบอะไรบ้าง
ชอบอะไรบ้าง
Speed and Jumping ใช่ไหมชอบไหนมากกว่ากัน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศทริปวันชิลๆของครอบครัวนะครับผมก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับคอยดูกันครับบ๊ายบาย